สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรชัย Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำหรือว่าจะมาเขาเรียกว่าจะมาทำ ดนตรีแนว rock ให้เพื่อนๆทุกคน ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ปลั๊กอินตัว Ample Metal Epic ตรงนี้นะ E-Click หรือเปล่านะ แล้วก็ใช้ Ample Base นะครับ แล้วก็ตัว กลองก็จะใช้เป็นตัว ปลั๊กอินในตัว FL Studio นะครับ ก็เราไปดูกันเลยว่าจะทำยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม FL Studio ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วใครที่ยังไม่มีปลั๊กอินตัวพวกนี้นะก็อยากได้ตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็เดี๋ยวผมจะ inbox มาแล้วกันเนาะ inbox มาหาผมเนาะหรือว่าจะไป search ใน Google ก็ได้นะครับ ก็ลองไปหากันดูนะครับ ก็ในที่นี้ก็เราขั้นแรกที่เราจะมาทำนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้ง ความเร็วอยู่ที่ 110 นะครับ ประมาณ 110 นะก็กำลังดีไม่เร็วมากนะครับ ก็ในตัวนี้ผมจะใช้แค่ 4 คอร์ดนะ ก็จะเป็น C A minor แล้วก็ F G นะครับ ง่ายๆ เราจะมาทำดนตรีแนว rock กันว่าจะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเลยว่า ดนตรีที่เราทำขึ้นมามันจะคลาสสิกแล้วก็แบบ โดนใจหรือเปล่า เราก็มาดูแล้วก็เป็นอาจจะเป็นแนวทางให้คนที่กำลัง ลองหัดทำดูเนาะ เราผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เราก็ไม่ดูกันเลยว่าจะทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะพอเราเปิด FL ขึ้นมาปุ๊บเราให้เราตั้งไอ้ความเร็วไว้ที่ 110 นะครับ พอเราตั้งความเร็ว 110 ปุ๊บเนี่ย ตัวที่ผมจะทำตัวที่1เนี่ยก็จะเป็นแท็บดัมนะครับกลองก่อนเนาะ ตั้งชื่อแล้วก็สามารถ ระบายสีว่าเราจะเอาสีอะไร ใส่เข้าไปแล้วกดโอเคครับ จากนั้นให้เราลากไปเลยลากไปประมาณกี่ห้องก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ผม หลักๆผมจะใช้แค่4ห้องเนาะ แค่4ห้อง แล้วทีนี้เราก็มาตรงที่เป็นรูปปลั๊กตรงนี้นะครับ ให้เรากดปุ๊บ แล้วก็ไปเลือก APC Dump นะครับ แล้วก็มาลากมาวางในตรงนี้ พอเราลากมาตรงนี้เสร็จนะครับ ให้เรากดที่เป็นลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ เห็นเมาส์ผมหรือเปล่า กดตรงนี้แล้วครับ แล้วเลือก preset นะครับ เลือกเป็นHQ Metal Clip นะครับ รอแป๊บหนึ่ง พอโหลดเสร็จเราก็ลองกด แน่ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยากให้เสียงมันแบบ กึ่งก้องอะไรมากขึ้นก็สามารถอันนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีแบบเราต้องการเสียงเขาเรียกว่าเสียง ตัวเสียง snare ให้มันแบบ ก้องๆหน่อยพอเราก็มาไล่เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ทีนี้เราก็เพิ่มเราก็กดตรงนี้เป็น Metal Clip เหมือนเดิมนะ แต่ว่าในอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราพอเราเขียนตรงเนี้ยเราก็จะมาเพิ่มในตรงนี้ว่า snare นะครับ snare เนาะ ก็ snare ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ลากมา4ห้องเหมือนเดิม เรามันจะมาเขียนในส่วนของ snare ก่อนเนาะ snare เนี่ยก็คือเราก็แค่มาตรงนี้แล้วก็มาเลือกตัวที่2นะ snare จะเป็นตัวที่2นะครับ แล้วก็เราลงมาข้างล่างนี้ตรงที่เป็น snare ตรงนี้นะครับ ให้เรา snare ก็จะเป็นตึ๊บ เดี๋ยวผมจะเขียนกลองก่อนเนาะกลองเดี๋ยวไปตรงกลองตรงนี้นะ อันที่1เราจะตีเป็นกลองนะครับ ตุ่ม เตอะตุ่มตุ่มนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้เราจะตีเป็น hi-hat ไปด้วยเนาะ เราก็มาลองดู นี้ก็เรามาดูในอันที่2มันจะเป็น snare เนาะ snare ของเรา เราก็มาดูกันเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ผมขอปิดตัวนี้ก่อนเนาะแล้วก็เรามาดูตรงนี้ว่า snare เราจะวางยังไงบ้าง มาดูตัวที่1ก่อนเนาะ เราลองเขียนตรงนี้ นะประมาณนี้นะ snare เราจะใส่นี่นะเดี๋ยวผมจะไปใส่ snare ในตัวแท็บนี้นะครับ เดี๋ยวคลิกก่อน พอมาตรงนี้ผมก็จะกดอันนี้มาเหมือนเดิมแล้วก็อันที่2นี่จะเป็น snare นะครับแล้วก็ snare ของเราก็จะเป็นห้องตรงนี้กับตรงนี้เนาะ พอเรากดอันนี้เสร็จก็จะมากด metal ตรงนี้เนาะแล้วก็เลือกตรงนี้เป็น <coughs> มิกเซอร์ พอมามิกเซอร์ตรงนี้ผมก็จะไปเพิ่ม reverb นะครับเพื่อให้ตัว snare เราอะกึ่งก้องมากขึ้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะ โอเคใส่ snare นี้เสร็จปุ๊บ ต่อไปเราก็จะเป็นเบสนะครับเรามาเพิ่มเบสก่อนเนาะ ก็เราก็มาใช้ผมก็จะมาใช้ plugin ตรงนี้นะครับลากมันเลย เบสตรงนี้ ผมก็จะเขียนลายเบสขึ้นมาเราก็จะมาเพิ่ม track เบสขึ้นมานะครับ BASS เนาะเบสผมจะให้เป็นสี เหลืองแล้วกัน ตรงนี้ โอเคไป เบสก็ลากยาวนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เรามากดตรงนี้นะแล้วก็มาคลิกขวา piano roll นะครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า เพลงเนี่ยจะเป็น ดนตรีเราจะเป็น C นะครับC เราก็จะ เพราะว่าเบสเรามันจะเล่นแบบตึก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 อย่างเดียวนะฮะเราจะไม่ปล่อยให้ยาวนะครับ อันนี้กด Ctrl แล้วก็กด Shift ค้างไว้นะครับ ก็ลากมา คอร์ดที่2จะเป็น A เนาะ แล้วก็จะเป็น F แล้วก็เลื่อนมาเป็น F แล้วก็ G ลากมานะฮะแล้วก็เป็น G เราก็มาดูกัน พอมาได้ประมาณนี้แล้วเราก็ มาเพิ่ม ตัวพระเอกของเราเนี่ยครับพระเอกของเราก็จะเป็น นี่นะครับ ไอตัว Amp Metal Epic นี้นะครับ พอเราลากมาปุ๊บเนี่ยมาตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ ตัว pick ตัวนี้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูป pick นะครับ ทีนี้เราก็กด ติ๊กตรงที่เป็นรูปเปียโนตรงนี้นะครับ พอเรากดตรงนี้ปั๊บเนี่ย ในที่นี้เราจะไปกำหนดคอร์ดนะครับ เราจะเลือกใน pattern 1 2 3 4 นะครับ ก็จะเป็น C A minor แล้วก็ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น F นะครับ แล้วก็คอร์ดนี้จะเปลี่ยนเป็น G นะครับ เราจะใช้แค่ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ pattern ที่เราใช้นะเพื่อนๆก็จะมาดูว่า pattern มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยน pattern ได้ว่าเราจะเอา pattern ยังไงนะครับ แต่อันนี้จะเป็น pattern เริ่มต้นนะครับ ก็เราก็มาดู สังเกตว่า มันยังไม่มี amp เรายังไม่เปิดเอฟเฟกนะ ให้เรามาที่รูป amp ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา enable หรือว่ามัน on ตรงนี้ กลับมาที่เดิม สังเกตว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค มาตรงนี้ปุ๊บ เราก็มาเลย โอเค หลังจากนั้นให้เรา มาที่ตรงนี้นะครับ เรามาเพิ่ม ตรงนี้เป็น power chord นะครับ power เฉยๆเนาะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยนะครับ สีเขียวที่สดใส เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ กดโอเคไปก่อน แล้วก็ลากมันเลย ทีนี้ผมก็จะทำการ กดตรงนี้ขึ้นมา คลิกขวาตรง Amp Edit เรานะ แล้วกดเป็น No Roll พอเข้ามาตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ผมจะ อันนี้โปรแกรมตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ เราต้องเซตให้มันถูกต้องเลยนะครับ ถ้าเราเซตไม่ถูกต้องเนี่ย โปรแกรมมันจะไม่เล่นตามที่เราต้องการนะครับ ก็ เราก็มาดูเลยครับ ก็ผมจะให้มันเลือกตัว pattern 1กับ 2 3 4 นะครับ ก็คือ 1 ก็คือ เรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ พอเรามาเลือก ตรงนี้เนาะแล้วก็ เรามาที่ตัว C9 สังเกตว่ามันจะไม่เป็นที่เราต้องการนะ เราก็มาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลอง ผมต้องการ pattern ตรงนี้นะครับ ผมจะทำการปิดตรงนี้ไปก่อน แล้วคลิกขวาใหม่นะครับ แล้วอีกเป็น no row ตรงนี้ครับ โอเค เพื่อนๆก็มาสังเกตตรงนี้นะครับ ผมจะเลือก pattern ที่ เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ หน้าแรกของเราก็จะกดตรงนี้ให้เป็นหน้าที่1นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนี้ อันนี้คือเราจะ select 1นะครับ ก็คือ C นะครับ ให้เรา กดอย่างนี้นะครับ ลากให้เต็มช่องที่1นะครับ คือสังเกตว่าถ้าเวลาเพื่อนๆลากแล้วมันไม่เต็มแบบนี้เราก็ลากให้ เราเลื่อนไปที่1นะ เราก็จะเล่นเป็น คอร์ด C เป็น pattern 1 2 3 4 นะครับ คือในตัว Piano Roll เราเนี่ยมันจะลิงก์เวลาเรากดคีย์ C1 C3 แล้วก็กดC sharp 3 D 3 อันนี้คือจะเป็นการเล่น pattern C ไปที่คอร์ด C คอร์ด A คอร์ด F คอร์ด G ที่เราตั้งไว้ในโปรแกรมนะครับ ในโปรแกรมใน plugin ต้องเรียกว่าใน plugin เนาะ ต่อไปก็จะพอเราเลือกคอร์ดให้มันเสร็จเนี่ย ยังไม่จบนะครับ เราต้องไปเลือก pattern เขาเรียกว่า pattern ก็คือตรงนี้นะครับ pattern ตรงนี้ อันนี้คือ pattern เราจะสั่งให้มันตียังไง เราก็เลื่อนลงไปข้างบน อันนี้คือ pattern ไหนเราก็ดูนะ pattern ที่1นะครับ อันนี้ pattern ที่2นะครับ สังเกตว่ามันจะประมาณนี้ก็คือถ้าเราต้องตั้ง เลือก pattern คอร์ดจากนั้นให้เรามาเลือก pattern หรือว่าเลือก จังหวะการดีดนะครับว่าเขาจะดีดยังไง ก็คือมันจะมีดีดขึ้นดีดลงนะเราสังเกตสัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่ามันมีดีดลงแล้วก็มีตัวขีดก็แสดงว่ามันดีดลงแล้วก็ mute สายนะครับ เวลาเขาดีดลงปุ๊บมันจะมีการ mute สาย แต่ถ้าแบบเป็น3ขีดตรงนี้มันก็จะเป็นการ mute สายแล้วก็ดีดแบบเป็นเหมือน power chord มันจะบอดๆหน่อยนะครับ แล้วก็พอเราได้ไอ้ตัวนี้แล้วเราก็ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็มา ลองฟังดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ต่อไปนะครับให้เราจะทำการใส่ลูกโซโล่นะครับลูกโซโล่ของเรานะครับเราก็ใส่เพื่อให้มันดูแบบ อลังการมากขึ้นนะครับเราก็ใส่โซโล่1ไปก่อน ผมก็โซโล่1ผมจะเพิ่มสีเป็นสีชมพู กดโอเคไปนะครับ แล้วก็กดโอเคตรงนี้ด้วย โซโล่1ผมจะให้มันคุมไปที่ ห้องที่1ถึง4นะครับ แล้วก็ทีนี้โซโล่2ค่อยมาเป็นที่ห้อง ที่5ถึง8นะครับ ก็เรามาดูโซโล่1โซโล่1เนี่ยเราก็จะทำการใช้ distortion เหมือนกันแต่ว่าเราจะเพิ่มตัว EP ตัว method ตัวนี้เข้ามาเป็นตัวที่2นะครับ แบบนี้นะครับ พอเราเพื่อเลื่อนมาตรงนี้ให้เราเลือกไปตรงที่ รูปที่เป็นคีย์เปียโนตรงนี้นะครับ เนี่ยสังเกตเราต้องไปเปิดตัวเอฟเฟกต์ก่อน จึ๊บนี่ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ คลิกแล้วก็กดเลือก Piano Roll ตรงนี้ขึ้นมานะ เราก็กดเต็มจอเลย พอเรากดเต็มจอแล้วก็ เราก็มาดูกันเลยนะครับเราก็มาทำการใส่แบบเขาเรียกว่าใส่เมโลดี้หรือว่า เขาเรียกว่าลูกโซโล่นี่เองเนาะ ผมก็ทำการ ตึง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 เนี่ยผมจะต้องการแบบตึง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 นี่เนาะ ตึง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  ประมาณนี้นะ ตึงตึงตรงนี้นะแล้วก็ ขยับมาหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้ มันน่าจะประมาณนี้นะ ตึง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  แล้วก็ทีนี้ก็มาใส่มันเป็นลูกเดิมเราก็ก๊อปแบบนี้มาก็ได้ ก๊อปมานี้เนาะ ตึง มันก็เป็นเราก็ใส่เหมือนเดิมมันก็แบบเป็นห้องที่สองมันก็จะเป็นลักษณะประมาณ แล้วมันจะเป็น pattern เดียวกันเดิมๆอย่างเงี้ยนะเราก็ใส่เป็นให้เต็ม4ห้อง ตึงตึง ตึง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  คืออันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราชอบแบบไหนนะครับก็จะเป็น มันก็จะเป็น อันนี้ก็จะออกก่อนนะ ตื้อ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  มันก็จะเป็น นี่นะ ตึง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  แต่เป็น F เนาะ เนี่ยมันจะเป็น ก็จะกลับมา pattern เดิมนะครับประมาณนี้เนาะเราก็ จึ๊บแล้วก็เลื่อนมาเป็น F แค่นี้ มาตรงนี้เรามาเปลี่ยนตรงนี้ไอ้ตรงที่เป็น C sharp ตรงนี้ให้เราขยับขึ้นข้างบนนะ ตรงนี้ไอ้ตัว D ตรงนี้ให้เราขยับลงนะฮะ คือมันจะ ต่อไปมันก็จะขึ้นเป็น G นะครับพอเราก็ขยับนี่เป็นตัว G G G อยู่ไหน G อยู่นี่ ตึงคือเราส่งด้วยคอร์ด D เมโลดี้ตัว D นะ เรามาฟัง เป็นไงบ้างครับก็ตัว อันนี้ก็จะเป็นการทำผมก็จะอันนี้คือลองทำไอตัว sound metal นะครับหรือว่าดนตรี rock ก็เพื่อนก็ลองไปประยุกต์ทำดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะก็ผมก็เห็นว่าไอตัว VST Amp Metal ตรงนี้มันเจ๋งดีครับคือแบบมันทำให้รู้สึกว่าเหมือนดนตรีเรามันเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นดนตรีที่เล่นสดอ่ะ มันเสียงมันดีมากนะก็เพื่อนๆก็ลองไปเอาไปใช้ลองประยุกต์ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะก็ตอนนี้ก็ คลิปมันก็เกือบ 20 กว่านาทีแล้วเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนะนำหรือว่าจะ เขาว่าลองทำให้ดูดีกว่าเนาะก็จะไม่เป็นการสอนเพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าจะเชี่ยวชาญอะไรมาก ก็สำหรับใครที่ติดปัญหาอะไรยังไงก็ลองทำดูถ้า ไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาแล้วก็มาเพิ่งมารับชมแล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับช่วยกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แล้วก็เรามาเจอกันในคลิปต่อไปเนาะ ว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ก่อนจะไปเราก็มาฟังอีกสักรอบหนึ่งเพื่อเป็น สีสัน มาฟังด้วยนะครับ ผมจะทำการเซฟออกไปนะครับ จะเป็น export ไปที่ mp3 desktop เลย แล้วก็ใส่ว่า rock ck 1แล้วกันเซฟ start เลย เสร็จนะฮะ แล้วก็ผมจะทำการ set as rock 1นะ อ้าว ไม่ยอม ล็อก1เอ้ย โอเค ผมจะลองเปิดให้ฟังดูนะตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เนาะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ